ไปครับไปสิบห้าคะแนนครับลุงลี่ได้แต้ม
ตอนนี้สามร้อยหกสิบ
เอาได้ยาวแล้วผู้ชม เรือกัดโท สำลีนาคอุไร โขงหลัง ไหลกลับมา ขอสี่ลูกพี่ป๊อปขอสี่ใบสี่ใบ ขอสี่ลูกหลักสี่ ประมาณสิบสี่นาทีผ่าน สิบสี่รอบ สามหกศูนย์ เอาละช้าไว้ไม่มีไฟนี่ก็เบียดแล้ววะโค้งหลังยี่สิบเนี่ยลูกหนักๆเนี่ยพี่ต้มข้างโค้งหัวหน้าสอบตรงนิดโอ้โหเข้ามานิดได้เสียเลยไม่เป็นรองครับสิบห้า เยี่ยมแม่ละถุงสอบเสิร์ฟบีบโอ้โห ลูกที่ห้าที่หกแล้ว เออเอ้นี่เบอร์สี่นี่ยอดอย่างเดียว เออโอ้ กดเข้าไปยี่สิบ ครั้งที่
สอง
สองขอใบเดียวจับปั๊บหรือว่าปุ๊บปั๊บจัด ลายลุงลี่ เอาละสี่ตั้งหกคนนิ่งสุขุมเยือกเย็นแต่เบอร์สามได้แต้ม สี่ร้อยสามสิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใครจะได้แชมป์ผู้ชมวันนี้สิบห้า เอาละช้าไว้
มาเรีย
ช้าไว้
เฮ้ย
ลุย
ใครทำอะไรนะ
อ่าการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงของวัดไร่ขิงพระอารามหลวงผู้ชมสิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ
นั่ง คุณชวลิตสวัสดีค่ะ
นมัสการครับพระเดชพระคุณหลวงพี่อ่าเอาละได้แต้ม แต่กันไปหมายเลขเจ็ด ยาวไปยาวไป แต่เต็มครับหัวหน้า เออหัวไหลไปไปก่อน ไปได้ไปได้กับคนนี้รอบชิงชนะเลิศ
สวัสดีคุณวิรันนะคะจากชลบุรีนะคะ
ฝุ่นไม่มีผู้ชมนะ ดูกันสบายเพลินๆ
สี่สี่ศูนย์
พี่ป๊อปโค้งใบเดียว แหวบจัดไป ไหลโชะ ประมาณ สิบห้านาทีเสร็จเสร็จเกือบเกือบครึ่งหมาเปล่า ไม่เข้าไม่เข้า โอ้ใบนี้ได้เสียจะถูกจะโลกกับใครครับข้างดวงมือ แต่กลับไปนันทปิญโยโค้งหลัง ศีรษะและถุงโค้งปากโอ้หน้าเข้าผู้ชมเอ้า ไม่นิ่มนวลผู้ชมดีดูเบอร์สามเล่นหยาดเจิมผู้ชมเอาละทั้ง ศีรษะหัวหน้า ข้างบวงมือดำเนินจ้า เอาลุดอีกสี่ตั้ง ไหลลงลี่ไม่หยุดไม่ทอดเปิดเครื่องครับเลยสิบคะแนนเบอร์สาม
เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย ยางหัวหน้าหกยางจะวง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 เออ ใจเย็นใจเย็นนะเอาละว่า สี่ร้อยห้าสิบขอหน่อยพี่ตุ้มแหวกโอ้โห นิ่มผู้ชม หาวละได้แต้ม
เต็ม
ผู้เล่นหมายเลขสามเต้มครั้งสุดท้าย
เต็ม
โค้งเอาไว้จังหวะใครจังหวะมันนะ เวลาดีแต้มดีผู้ชมมาเลยแม่รุ่นเก่าลายคามผู้ชมนะพี่ต้อยนี่ไปโฆษณาลงยูทูบได้เลยอายุอานามประมาณนี้นะรวมกันสร้างพิพิธภัณฑ์ได้หนึ่งหลังสบายเลยน่าจะพันกว่าปีละชุดนี้นะ ข้างเปล่าเจาะเข้ายอดเลยไปไปไป
ข้างเปล่า
เอาละข้างเปล่าเบอร์ห้ากดเข้าไปสิบสวย ลอยไว้บนหน้าลอยไว้ เออช้าช้าข้างห่วงมือ ไม่หยุดไม่หยุด ข้ามกันไปนะตุ้มสวยครับเอาละเฮได้พันโท เอาละตั้ง ช้าไปช้าไปสามใบห้าร้อยไม่ยาก ไม่ยากผู้จบสถิติรอบเก่าทำลายไปก่อนสิบคะแนนไปสอง เอาละ เร็วเร็วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสิบเจ็ดรอบครึ่ง สิบเจ็ดรอบครึ่ง สี่ร้อยแปดสิบห้า สิบสี่รอบครึ่งเยี่ยม เอาละทอดไม่ได้ทอดไม่ได้ สองใบสองใบอีกสองลูกหลักห้าโค้งหลัง เนียนเดี๋ยวผู้ชมดักไว้ ไม่รีบไม่รีบค่อยๆ เออประคองไว้นะลีไม่น่าเรือครับหัวหน้า วิ่งข้างห่วง
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่สุทินคำนวณสิงห์นะคะ
ยังทันนะเวลาดีด้วยประมาณสิบ
คุณสิริศักดิ์
แปดนาทีผ่านสิบแปดรอบ
สี่แปดห้าค่ะตอนนี้
เอาละมาก่อนดูก่อนผู้ชมโค้งหลังใครจะแชมป์ใครจะแชมป์ผู้ชมรอบชิงชนะเลิศ ได้แต้มได้แต้มเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน สองใบ อ่า อ่อนแรงไปหน่อยนะหัวหน้านะเพิ่มแรงหน่อยครับจะสิบเก้ารอบแล้ว สี่ร้อยแปดสิบห้าประเภทคอรอบชิงชนะเลิศ
โอ้ยลมแรงมาก
แหมจังหวะดีผู้ชมลมแรงไปนิดนึงแต่ก็พอได้ ไม่เกินกำลังชุดนี้ผู้ชมโค้งหลังโอ้ไปป๊อปอีกใบเดียวจะเลิกแล้วข้ามกลับมา ไหลลุงลี่ แปรกลับไปหมดนะ ข้างห่วงเชาะโอ้โห ลมปลิวมารับพอดีสิบห้าแต้มเบอร์ห้า เอาละตั้ง ข้ามกลับไปหมดนะ สอง
โบ๊ะ
อุ๊บโอ้โหแรงผู้ชมลมนะข้างห่วง
สวัสดีค่ะคุณถาวรจันแย้มตอนนี้ห้าร้อยคะแนนพอดีนะคะ
เอาละตั้งไว้ แปรกลับไปสี่ ห้าร้อยคะแนน
เรียบ
โอ้โหหลุดออกเอ้า ไปเรื่อยๆ
วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศประเภทขอไข่นะคะ
สิบเก้านาทีเศษ ห้าร้อย
อันนี้คณะแรก
เอาละว่าสถิติพันร้อย
ชมรมตะกร้อนนทบุรี
สามสิบโอ้โหลมแบบนี้ใครจะเตะเข้าวะเนี่ย
รอบแรก โอ้โหย
เฮ้ย โอ้ มันไม่เหมือนเมื่อคืนนะผู้ชมนะ
อันนี้ฝุ่น
โอ้แล้วก็นั้นแรกโอ้เดือดร้อนเลยผู้ชมโอ้โห เอาเว้ยกูว่าว่าวออกมาชักเลยว่ากูว่าสภาพนี้นะ
ทำคะแนนรอบแรกเข้ามา
โอ้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ
เอา ข้ามมา หมาบวกสิบห้าคะแนนเบอร์สี่แม่หัวหน้าจะได้แชมป์ถือว่าปาฏิหาริย์นะหัวหน้านะ
สวัสดีคุณชายแดนค่ะ คุณนิมิตสวัสดีค่ะคุณลงนะคะ
วันนี้โอ้โห ไม่เป็นไรหัวหน้าจังหวะใครจังหวะมันเออโอ้โห
คุณธนกรฟูเหลือ คุณศิริศักดิ์
เอาละตั้ง
พี่เต่าสวัสดีค่ะครูเร็วนะคะ
ข้างห่วงโอ้ แบบนี้ยังไม่เข้าเลยผู้ชม
คุณหนุ่มนะคะคุณอภิสิทธิ์
สี่ตั้งสิบคะแนนเบอร์สี่ บวกหน้าเท้า ครั้งที่
สอง
สองติดท็อปอีกใบหนึ่งครับโอ้โหไม่ต้องโค้งเลยแบบนี้ไปแล้วก็ปล่อยตกเลย เอาละช้าไปโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับช่วยปัดเป่าให้ไปพัดที่อื่นก็ได้ไหม
โอ้โห
ไปบังทางใต้ก่อนเลยเออเอาเอาเอาอึ๊บ แต่ค่อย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 
สวัสดีคุณสุวัฒน์กำดีนะคะ
ใจเย็นไว้
เอฟซี
อึ๊บโอ้โหคณะแรกเดือดร้อนผู้ชมใครลงคณะแรกก็แย่นะเปียกนะทำไปเล่นไปบวยนะเดี๋ยวทำไปเล่นไป
นนทบุรีนะคะ คุณนิมิตอุบลสวัสดีค่ะ แอดมินแอดมินกับสวัสดีทุกท่านเลยนะคะบางท่าน
เออแต่ยัด นิ่งนะผู้ชมนิ่งนะ
เอ่ยนามบ้างบางท่านไม่ได้เอ่ยนามบ้างนะคะบางท่านไม่เห็นจริงๆนะคะ
มาแล้วขอแล้วกันขอแล้วกัน อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
แอดมินก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ดี โอ้โหเอาแล้ว แต่
ตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะคะสำหรับ
เช้าไว้ สวยค่อยๆห้าสอง
คณะแรก
ห้า
ชมรมตะกร้อนนทบุรี
ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมชมรมกีฬาตะกร้อนนทบุรีนะครับ
คุณสาปกรณ์สวัสดีค่ะคุณดนัยสวัสดีค่ะ
รอบชิงชนะเลิศ ผ่านไปแล้วยี่สิบเอ็ด นาทีผ่านตัวเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบแปดนาทีเศษทำคะแนนได้ห้าร้อยสามสิบห้าคะแนนปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชมของหลังยี่สิบโอ้โหยังไม่ไม่แน่ไม่แน่ตอนห้า
สวัสดีคุณไพบูลย์สมบูรณ์ศิลป์นะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะครึ่งเวลานะคะ
ไม่จะเสียหายนะวันหน้า แต้มยังดีอยู่ครับลมแรงๆแบบนี้ถือว่าโอเคเลย
ทำคะแนนไปห้าร้อยห้าสิบห้า เหลือเวลาทำการแข่งขันอีกยี่สิบนาทีนะคะ
เออโอเคเลยคุณวันนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านนทบุรีจะทำได้กี่คะแนน
แต่กลับไปหนึ่ง อย่าทอดคุณป๊อปอย่าทอดเพิ่มได้ลงลีเพิ่มหน่อยปัดให้หน่อยครับด้านนู้นผู้ชม
สวัสดีคุณสลันนะคะคุณประเสริฐ
อ่าขอหน่อยขอหน่อย เวลายังอยู่เยอะ โค้งใบเดียว เอาเราวัดตอนห้า อีกห้าใบก็จะขึ้นหกร้อย ดีแม่วันนี้พันโทยังไงครับพันโทวันนี้ไพบูลย์ไหลสิบห้าแต้มนิ่งผู้ชมผู้เล่นหมายเลขสามได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เตะดีนะคะ
อีกสามใบประสามใบนะหกร้อย
เพราะว่าแต่ละท่านอายุก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
ไหล โอ้โหอายุไม่ต้องพูดก็เป็นเพียงตัวเลข
แต่แต่เตะแต่เตะดี
ผู้ชมนะแต่เตะเนียนมากผู้ชมเบอร์สามนะสอง อื้อหือฝ่าจะยกเท้าได้ดูครับเยี่ยม
เนี่ยค่ะที่บางท่านถามมาว่าทำไมไม่ให้ไฟบวก
เออ โอ้โหดูครับผู้ชมแต่ก็ช้าแบบนี้ถ้าที่บ้านจะขนาดไหนวะเนี่ย
ตะกร้อที่แบบเขาอายุ อายุเยอะๆแบบนี้เขาไฟไม่เป็นแล้วค่ะ
โอ้โหผู้ชมเอ้ยนะเป็นตรงนะ
มันก็จะได้ไปสูสีกับพวกตะกร้อเด็กๆข้างพวกเต็ม
สงสัยล่อซีดเลยล่ะ ได้แต้มครับผมเต็ม เอาละเว้ยนิ่มนวลผู้ชมแต่เป็นบางอย่างนะนะเปียกนะไม่ใช่แค่
สวัสดีค่ะหัวหน้าตู่
ทุกอย่างไปอ่าแต่ก็นี่อาจจะนิ่มนวลแต่อย่างอื่นอาจจะเฮ้อ บอกไม่ถูกเลยนะ
คุณไพลินสวัสดี
อ่า เล่นช้าแต่แก้ผ้าเร็วแน่มองท่าดูเบอร์สามนี่นะ
ห้าเก้าห้าตอนนี้ค่ะ
เออขยับโค้งยี่สิบ เอาละช้าไว้
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โค้งลุงลี ห้าร้อยเก้าสิบห้าเยี่ยม สองกับไปพันโท เอาละไปป๊อปสิบ อ่า
ถ้ายังไงใครเข้ามาแล้วแอดมินรบกวน
ยุ่งยุ่ง เดือดร้อนแล้ววันหน้า
กดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งนะคะ
ยี่สิบสามนาทีผ่าน อ่าถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์ให้ทุกคนนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ผู้ชมใครจะข้ามฟากข้ามฝั่งไปปิดทอง อ่านมัสการองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับหัวเต้นก็ขอเชิญนะครับมีรถประมาณไม่เกินห้านาทีก็จะสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามานะผู้ชมนะข้างเปล่าสิบคะแนนนะครับผู้เล่นหมายเลขห้าค่าจะกลับก็อยู่หลังท้าวเวสนะครับสำหรับรถ
สวัสดีค่ะพี่ คุณจำนงนะคะเอฟ
ของทางวัด
ซี จาก
ที่คณะกรรมการได้จัดไว้
องค์พระนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นตะกร้อบ่วงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
จัดแจงไว้ให้โดยมี
สวัสดีค่ะคุณ
ท่านกำนันสมบัติจำโตหรือว่ากำนันเปียกนะครับประสานงานจัดการแข่งขันแล้วก็
พี่แดงนะคะ พี่แดง คุณอุทัยก้านเหลืองนะคะสวัสดีค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดโคกขมเหมาหลวงพ่อกำไลผู้ชมนะปีนี้ก็ขอให้มาอยู่ด้านนี้
แอดเสียงใสเหรอ เสียงยังไม่มาเลยค่ะพี่เอ
ก็น่าจะตรงนี้แหละนะเปียกเขาให้ทุกปีเลยนะน่าจะตรงนี้โอเคนะวันนี้กลับขอบพระคุณมากสำหรับตะเปียก
แต่ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งค่ะเสียง
อ้าวขยับมา
สวัสดีคุณสมควรนะคะคุณดำหน้าวัด
ก็ถือว่าชมกันต่อเนื่องนะวัดไร่ขิงนะ
คุณถาวร
ทุกๆปีนะครับเก้าคืนชมตะกร้อลอดบ่วงคะเข้าไปกับ
เอ้ยคุณสมควรนะคะ หกร้อยสิบห้าคะแนน
ภาพยนตร์ด้านนู้นแล้วก็ดนตรีดังๆทุกวัน
ลมแรงจริงๆค่ะ
อ่าทุกคืนนะผู้ชมนะปากกลางวันก็มาปิดทองต่อบุญต่อกุศลกันที่นู่นแหละครับกองบริการของทางวัด
สวัสดีค่ะอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะคะ เอฟ ซี จาก
ฝากกลางคืนก็ข้ามมาชมดนตรีข้ามมาหาของกินกันด้านนี้รถลาก็จอดสบายผู้ชม
ลพบุรีนะคะ วันนี้มันเหมือนฝนจะตกอะค่ะลมแรงมาก
ถ้าใครไม่อยากเจอรถติดก็เข้า สายเจ็ดเข้าวัดทรงกระนองออกวัดหอมเกตก็จะถึงสนามแต่ก็รถบ่วงพอดีตอนนี้ก็คืน สุดท้องน้องสุดท้ายนะครับผู้ชมชิงชนะเลิศประเภทขอไข่
นาลีโทษจ้ะ
อ่าขอไข่
พี่ตู่นนทบุรีสู้ๆ
วันพรุ่งนี้ขอไก่นะครับ
คุณธัญญาสวัสดีค่ะ
คณะแรก ทีมเพชรพร้อมมิตรถือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบุรีได้รวมกันมาอ่า คณะสองเป็นตัวแทนของกรุงเทพ ท่าเรือกับฐานอากาศ คณะสามเป็น
ใครเข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ
ราชนาวีชลบุรีเคหมูหยองโอ้โหชลบุรีส่งเข้าประกวด
ไลเต็ม
คณะสุดท้ายไหลเต้น นครปฐมสำนักงานตำรวจแห่งชาติพรุ่งนี้สู้กันระหว่าง
สวัสดีค่ะชอช้างเท้าผานะคะ
สี่จังหวัดเลยนะเปียกใครจะแชมป์ผมบอกเลยนะท่านนายกบอกเลยถ้าคอนถมแชมป์นะเป็นหมื่นพรุ่งนี้เป็นหมื่นผมบอกให้ไม่รู้ออกใครละเออขยับ เอาละเช้าไหม เร็วเร็วเร็วมีโอกาสเดี๋ยววันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะที่วัดหอมเก็บพุทธมณฑลสายเจ็ดวัดหอมเก็บนะครับไปชมตะกร้อกันหนึ่งสองสามรอบคัดเลือก ชิงวันที่สี่
เสียดายบางแก้วไม่ได้เข้าชิง
แล้วก็
วันนั้นบางแก้วลมแรงค่ะ
วันที่ห้าประเภทกอไก่ สี่คณะ
วันที่บางแก้วทำการแข่งขันลมแรงมาก
ไปชมกันได้ มีโอกาส อ่ารางวีรางวัลไม่รวมอาชีพนี้ก็จะหมื่นแล้วนะ
ถ้าวันนั้นลม
อันดับที่หนึ่งผู้ชมปีนี้ยิ่งใหญ่ผู้ชม
ลมไม่แรงก็ น่าจะมีโอกาสนะคะ แต่วันนั้นบางแก้วแข่งลมแรงจัด
ประมาณตอนนี้นะ ยี่สิบหกรอบผ่านหกร้อยสามสิบ
บางแก้วเดี๋ยวไปพบที่วัดหอเกตได้ค่ะมีบางแก้วด้วยค่ะ
อ่ามาดูมาชมกันคนนี้ ชิงถ้วยของด็อกเตอร์พระธรรมวชิรานุวัตรหลวงพ่อแย้มเจ้าคณะภาคสิบสี่ผู้ชมแล้วก็ชิงถ้วยของพระพิพัฒน์ปรึกษากรเจ้าวาดวัดบางช้างเหนือผู้ชมนี่เจ้าคณะ จังหวัดนครปฐม
ตอนนี้ หกร้อยสามสิบ
อันดับสามเพิ่งมามอบเองแล้วครับคารวะ อ่าท่านนายกหนึ่ง สิบห้าคะแนนผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ได้แต้ม เหลือประมาณ สิบสามรอบครึ่ง หลายอย่าทอดนะขยับขยื่น เดี๋ยวจบสตะกร้อไปชมดนตรีกัน จับคู่เลยวันนี้อ่า นนทบุรีผู้ชม แต่กับไปหัวหน้า โค้งยี่สิบแต้มหมายเลขห้า ได้แต้มหลักพันนะลูกลีนะหลักพัน หกหกห้าเมื่อคืนลมแรงผู้ชมโอ้ยสิบห้าแต้มเบอร์เจ็ดยังทันนะพี่ดีช่วยกันช่วยกันเป็นกำลังใจให้ครับหัวหน้าชุดนี้ อ่า อันดับสาม ของชลบุรีผู้ชมอ่าโอเคครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านกำนันสมบัติกันเกิดหรือว่ากำนันเปียกกำนันตำบลสกระดองผู้ชมท่านก็ประสานงานจัดการแข่งขันแล้วก็เอาน้ำท่ามาลดให้ตอนนี้ท่านก็ มา
ตอนนี้หกร้อยแปดสิบ
เวียนมาชมตะกร้อครับวันนี้
สวัสดีค่ะ คุณสุชาติกล้าหาญนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นหน้าที่
คุณสุมิตรนะคะ
ของท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์พร้อมด้วยสจข้างเปล่าผู้เล่นหมายเลขห้า
ลูกอะไรอ่ะ เต็ม
มาดูมาชมกันนะเต้น
เต็ม
รอบชิงรอบชิง มาดูกอไก่นครปฐมชลบุรีเพชรบุรีกรุงเทพสี่ สโมสรยักษ์ใหญ่ผู้ชมไล่ ไปได้ไปได้ แม่วันนี้อากาศดีลมแรงๆไปนิดหนึ่งผู้ชม ยี่สิบเก้ารอบผ่านโค้งหลัง ใครจะฟ้าถ้วยรางวัลที่หนึ่งอ่าครับคนนี้ของด็อกเตอร์พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัด ไร่ขิงหลวงพ่อแย้มพระอารามหลวงผู้ชมสิบห้าแต้มเบิ้ลไป ไล่เต้นไม่หยุดไม่ทอดไม่จอดผมว่ามีโอกาส มีโอกาสเออไปไว้ไปไว้
ถ้วยชุดนี้เลยนะ
สูสีผู้ชมบอกไว้นะ
ถ้วยตรงชุด
ถ้วยสามใบนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนหนึ่งสองสามใครจะแชมป์ เอาละมันบอกไม่ได้ผู้ชมโอ้โหดูครับขยับโจ๊ะ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
อันดับสี่ไม่มีนะ
อ่า อันดับสี่มีแค่รางวัลอย่างเดียว ใครจะแชมป์ใครจะแชมป์เอาละโค้ ปัง หลวงพ่อกำไรก็น่าคิดนะวันนี้นะทีมของศิษย์หลวงพ่อกำไรครับนี่ก็ชุดใหญ่โค้ง โอ้โหอยู่อันดับสองไม่แน่ครับพี่โก้วัดอินนี่พันสามเศษเศษ เดือดทุกคณะ ได้ดูดีทุกคณะ แต่สี่ โค้งยี่สิบ ยี่สิบเก้า นาทีเศษเศษกับสามสิบเจ็ดศูนย์ห้าได้แต้ม เต้นครั้งสุดท้าย ไปนะครับเจ็ดหนึ่งห้า
คุณธีรเดชสวัสดีค่ะคุณไพโรจน์สวัสดีค่ะ
ขอสามลูกสามใบเบิ้ลเบิ้ล
ตอนนี้เจ็ดหนึ่งห้า
คณะต่อไปเตรียมตัว
คุณหนุ่มแอลกอฮอล์นะคะ
สุวัสดิ์ ก่อสร้างหรือว่าวิทยูชกอัพ รอบชิงชนะเลิศทำคะแนนมาอยู่อันดับที่สามแข่งที่สอง
วันลบสวัสดีค่ะ
เอาเราตั้งมา สองยี่สิบ ได้ดูชมได้ดูดีนะผู้ชมนะรอบชิงแล้ววันนี้เดินทางมาถึงวัน คืนสุดท้องน้องสุดท้าย
ลมเริ่มหยุด
แชมป์หรือไม่แชมป์ลุงลีเอา
ลมหยุดแล้ว
หมาบ่วงสิบห้า ขออีกสักแปดใบก่อนเอา หมาเปล่าอีกสิบ สองดักหน้าเท้า สวยสิบคะแนนครับโอ้โหพันโทผู้ชมพึงหาดูเจอเว้ยพันตำรวจโทไพบูลย์จูเปีย สวยขยับไม่หยุดไม่หยุด ขอสามร้อยก่อนนะ สบายแล้วสิบคะแนนครับนันทพินโย ได้แต้ม เอาละนะถุงเริ่มออกอาวุธแล้วถุงอย่าลืมศอกนะ ศอกยี่สิบแต้มหัวสองทีศอกทีเดียวอ่า ไอ้ศอกมันจะกัดจะกันอยู่แล้ว
สวัสดีคุณชูศักดิ์สังทองนะคะ
เก้ารอบ
คุณณรงค์รักษ์
ครึ่ง เก้ารอบครึ่งสุดท้าย
สวัสดีค่ะ วันลบ
เอาละมาได้ มาได้
เจ็ดร้อยสามสิบห้าค่ะ
ลอยไว้ลอยไว้ เจ็ดร้อยสามสิบห้า
คณะแรกค่ะตอนนี้
เจ็ดสามห้า วันนี้แห่ห้อมล้อมสนามผู้ชมนะเทศกาลงานปีวัดไร่ขิงใครยังไม่ได้ปิดทองตานี่นะครับเสริมดวงบารมีเสริมโชคเสริมลาภ
คณะแรกนะคะ
เชิญเลยครับด้านนู้นนะครับที่กองบริการองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงพระรามหลวง มีรถข้ามรถไปรถกลับครบเครื่องโอ้โหผู้ชมเอ้ยแล้วก็ได้ดูของสวยๆงามๆกันด้วยผู้ชมนะโอ้โหชอบหลุดอีก
โห
แม่ดูครับผู้ชมดูดูดู
โห
เออเอาเอาดูตะกร้อครับดูตะกร้อเอาละสี่ตั้ง เออโอ้โห
พี่คิงดูดิโอ้
เจ็ดสามห้า
พี่คิงมากับเมีย
เอาละวะ
เมียกับเมียยังไม่มาเลย
โค้งค่อยๆ
พี่คิง
นี่ขนาดมาก็เมียยังมองเลยโอ้โห เจ็ดร้อยสามห้าเอาละตั้ง โค้งยี่สิบ เออช้าไป ช้าไปนะตุ่ม เจ็ดสามห้าโอ้โหลมมันแรงตั้งแต่เริ่มมันก็ยากหน่อยนะผู้ชมนะ
ตอนนี้เจ็ดร้อยสามสิบห้าค่ะ
ไม่ใช่ของว่ามือใหม่นะใครโดนเข้าไปก็สถานสวงละคืนนี้ สถานสวงละ
สวัสดีค่ะเสนัน
ข้างห่วงสิบห้า
เสนันสวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีค่ะ
ขายแล้วครับ แปดรอบครึ่งอ่า แปดรอบครึ่งโอ้โหผู้ชมเอาละตั้ง ศอกขอหน่อยหัวหน้าขอหน่อย เร็วนักเก็ตหวยครับยังอยู่อีกสองถุงสุดท้ายสามถุงสุดท้ายครับขายที่นี่จบจะจะไม่ขายที่นี่นะครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วอ้าวช่วยกันซื้อ ใครอยากให้ตะหวยมาอีกก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าไม่อยากให้มาซื้อเลยครับเหลือสามถุงสี่สิบห้าบาท ถุงละสิบห้าบาท อ่าหมาบวง
สวัสดีค่ะคุณอนันต์พุ่มแจ่มนะคะ
ตะหวย แฟนคลับในไลฟ์สดผมก็บอกตะหวยเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปโอ้โหตอนนี้นะเปียกมะนาวต้องลูกยอดอย่างเดียวลูกใหญ่ไม่ให้เริ่มรู้มากแล้วไง
แล้วเราให้คนเล่นไม่เป็นเราให้คนเล่นไม่เป็นด้วย
เริ่มรู้มาก แล้วแม่งเสือกให้คนเตะไม่เป็นด้วยของหลังเต็มแต่ให้อย่างนี้ไปให้ที่อื่นเลยบอกตรงๆนะแต่ให้อย่างนี้นะไปขายที่อื่นเลย จะแจ้งตำรวจจับด้วย ข้ามไปอีกเออถ้าวันนี้ยังอัดฉีดลูกยอดมะนาวอีกนะแต่เปียก
คุณดำวรมุตมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ก็บอกแล้วไง
ภาพชัดมากขอบคุณค่ะ
และตะก้อมันทำไม่ได้ดอกหนาแต่ถ้าบิดาตะหวยทำได้ก็ผมบอกแล้วไงไปแล้วเออดูที่ใครจะซื้ออ่ะ
คุณอ้นสวัสดีค่ะ
เหลือสองถุงสุดท้ายแล้วเออใครอยากซื้ออ่ะ
เนกสวัสดีครับ
เอออร่อยผู้ชมกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย กินปั๊บขี้แตกปุ๊บเลยผู้ชม นี่นี่นี่เอาดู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 เดินมากูแล้วล่ะเดี๋ยวก็ให้กูแดกฟรีมึงเชื่อกู
ให้ฟรีไหมเนี่ย
เออให้ฟรียังไม่เอาเลยผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่บรรเจิดนะคะหลายนาม
เออเยี่ยมไข่วะ ไข่วะ
พี่บรรเจิดหลายนามเพชรนะคะ
โอ้กราบขอบพระคุณครับคุณลุง โอ้โหลุงบอกกูหิวน้ำแย่ดูดเข้าไปแม่งละลายในปากเลย
ขอให้เที่ยวสนุกนะคะพี่บรรเจิด
น้ำตาล โอ้โหเดี๋ยวไม่เป็นไรตะหวยแม่งสุดยอด
สวยมากนะคะ
การตลาดแกนะแต่เปียกขายตรงนี้โรงพยาบาลอยู่ข้างหลัง
ลน ดูภาพบรรยากาศไว้
เข้าโรงพยาบาลเลยมาบวกสิบห้าเบอร์หนึ่งไปไปไป
สุวัสด์ต่อจาก
เอาเว้ย
สุวัสด์ต่อจากทีมนี้ค่ะ
สามสิบสี่นาทีผ่านเหลือหกรอบ
สุวัสด์ สุวัสด์คณะสอง
สุวัสด์ต่อดีครับสุวัสด์เก็บตัวนะพิวัฒน์นะวันนี้
ตอนนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
หมาเปล่าสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบโอ้โหลมมันแรงตอนนี้เริ่มนิ่งแล้ววันนะ ช้าไว้ช้าไว้แต่ไว้กูน้อยใจไปไหนนะเสือกไปผูกคอตายแล้วกูซวยเลยเนี่ย เอาละตั้งไว้คนอย่างนี้ไม่ตายง่ายๆนะคุณผู้ชมก้ามเราไปอีก เอาละหนึ่งตั้ง โค้งโดนไอโอ๊ตกินเข้าไปสมองเสื่อมแล้วพี่หนิง ไอโอ๊ตแดกจนสมองเสื่อมไปแล้วแต่หวยเนี่ย ก้างเปล่าเยี่ยม หลังบ่วงลูกยอดนะนิ่งนะไอโอ๊ตแดกเกลี้ยงไปหมดแล้ว สองยี่สิบ เอาละเจ็ดเจ็ดศูนย์
ธีรชัยเล้าทองสวัสดีค่ะ
สามใบพี่ต้ม
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ช่วยกันสามลูกไม่ได้คอเยอะไม่ได้คอเยอะ โอ้โหเข้าใจบรรยากาศนะผู้ชมนะแต้มน้อยแต้มมากก็อยู่ที่บรรยากาศนี่แหละ
ตอนนี้ คะแนนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบคณะแรกนะคะ
ถ้านิ่งๆก็สูสีทุกกันนะ
คณะที่สองเป็นสุวัสดิ์ก่อสร้าง
กับขอบพระคุณครับอ่าลูกเด็กเล็กแดงวันนี้
คณะที่สามเป็นสิทธิ์วราพรนะคะ
ให้ความสนใจกันติดครัวรอบขอบสนามเลยผู้ชม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่สิทธิ์วัดอินค่ะ
อ่าขยับก็เยื่อนวันนี้พี่ต้อยเพชรเกษมเป็นไงพี่ต้อยได้ช็อตเด็ดๆบ้างยังครับ ได้แล้วนะอ่าได้แล้วได้แล้วโค้งค่อยๆ มีคนติดตามดู ยูทูบ แต่ก็รถบ่วงนะตอนนี้ตามพี่ต้อยเพชรเกษมอยู่ประมาณหกแสนได้ไหมพี่ต้อย หกแสนหรือห้าแสน ตอนนี้ตามผมอยู่สามคน ตามทวงหนี้นะไม่ได้ตามแบบพี่ไม่ได้ตามดู เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พับเพียบเปล่าเยี่ยมสามใบตรงนี้ เหลือเวลาห้า นาทีสุดท้ายห้ารอบเลิก ห้านาทีต่อจากนี้ไปผู้ชมอ่าไม่ทอดไม่จอดไม่หยุดมีโอกาส
สวัสดีค่ะคุณจรูนมะลิทองสวัสดีค่ะ
ดีบัวไปก่อนลุงลี่ แหวก เอาละตั้งโอ้ลมนิ่งเลยผู้ชมเหมือนรู้ว่าสุวัสดิ์จะลง
โอ้หยุดยาว
เหมือนรู้ เอาละเว้ย
หยุดยาวเลยค่ะ
โอ้โหตอด แม่มีโอกาสนะครับคณะต่อไปนะ ไม่ช้าๆไป ถ้าลมขอให้ลมทุกคณะแต่ถ้าไม่มีลมก็อย่ามีลมเหมือนกันแต่สู้กันได้ แต่กันไป ไหลลอยไปเร็ว ยังทันนะลุงลีนะ
สวัสดีค่ะพี่เคประการเอี่ยม
สี่นาทีครึ่งโค้งโอ้โหดูผู้ชมถ้าจับยากก็เยอะ
อุไรนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหเมื่อกี้ลม
แต่มันยังไม่ตรงรูกันนั่นละโค้ง
เมื่อกี้ลมอย่างกับพายุเลย
โอ้โหเมื่อกี้ใช้ว่าพายุไม่ได้นะผู้ชมนะ เอาละข้ามกันไป
พอตอนนี้ลมหยุดแล้วค่ะจากคณะสองลมหยุด
โค้ งดูดูดูแปะกันไป ได้นะจ๊ะปั๊บ
สวัสดีคุณนิกรนะคะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหวันนี้ไปไปวะหมาเปล่าโชะ ไหลจูเปีย ข้ามกันไปนะถุง สี่ชะ สิบคะแนนครับได้แต้มพันโทพันตำรวจโทผู้ชมไปยาวเลยเจ็ดร้อยแปดสิบสองใบจ้า หมาเปล่าสิบ พับเพียบอ้วงมือโอ้โหถือว่าเนียนนะผู้ชมนะเพลินเลยละชุดนี้โค้งหลัง ไก่เคียงเหมือนกันประมาณ สาม นาทีครึ่ง สามรอบครึ่งสิบคะแนนครับเจ็ดเก้าศูนย์ลูกเดียวแปดร้อย เดี๋ยวดูสามคณะเนี่ยผู้ชมโอ้โหสามคณะที่ระเบิดละ ละเอียดใครพลาดโดนผู้ชมสามทีมต่อจากนี้นะ
เขารวยช่อง
มีระเบิดทุกคณะ
ตอนนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ
สุวัสดิ์นี่ก็โอ้โหไม่แน่แต่วันนี้ขยับไปคนละลูกก็เดือดร้อนหมดละ ใส่แต้มแปดหนึ่งศูนย์เป็นตัวเลขที่ยังไม่ อ่ายังไม่นิ่งผู้ชมโค้ง
ลมแรงดีจัง
หลัง เอาละสี่ตั้ง
หน้าชักเป้าไม่ช่องลมแรง
หมาหลงมือ สี่เคาะกลับมา
บางลีสวัสดีค่ะ
แปดร้อยสิบไหลโจ๊ะ ไหล
สวัสดีนะคะพี่พินิจปัทมัต
ปักเข้าไปสิบห้า ผู้เล่นหมายเลขสอง คุณณัฐพรนันทพินโยหรือว่านัทถุง
สวัสดีคุณรัชนีสุวรรณเนตรนะคะบางแซกสวัสดีค่ะ
เอาละ นี่นะครับเสือเก่าเสือแก่ศอก
คุณปีชาคุ้วาลีคุณเกียงไกร
สองดักหน้าเท้า แปดลูก
ตอนนี้แปดร้อยยี่สิบห้าคะแนน
เก้าร้อย แปดใบ ไหล เอาละศอกโอ้โหยี่สิบแต้มมาแล้วมาแล้วสองรอบครึ่ง แปดสี่ห้าแม่ลุงลีมาเข้าท้ายเกมแต่ไม่เสียหายผู้ชมเยี่ยม ได้นะได้นะพันโท ไพบูลย์พันตำรวจโทของหลังเต็มยังเบอร์ห้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เต็ม
ของหลังเต็มครับพี่อ๋อยของหลังเต็ม โอ้โหลมไม้ครับได้เหมือนกันทุกคณะนะผู้ชมนะไม่เอาเปรียบกันเออขยับอาชีพเดียวกันด้วยวันนี้ หมาเปล่าโจ๊ะ
เสียดายนะคะช่วงช่วงแรกลมแรงไปหน่อย
แปลกันไปพี่ดม
ลมแรงมากอะ
สอกโอ้โห ไหลโอ้โหดูผู้ชมอ่ะ
อากาศเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ
พยายามแล้วพยายามแล้วหมาเปล่า ไหลโอ้ เอาละโดนลุงนี้ข้างวกมือแม่งชนอยู่นั่นละโอ้โหดูสิครับ นาทีเศษ นาทีเศษผู้ชม
สวัสดีคุณมนิดนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูสุวัสด์
แปด
ก่อสร้างผู้ชม
แปดสี่ห้า
มาดูพนักงานของสุวัสด์แม่วันนี้เทปูนไหลร้อยคิวด้วยมาดูกันนะเปียกนะวันนี้ละผมบอกเลยนะโมโมระเบิดละอ่าฮะ วันนี้ละเจอกันถาของ
สวยนะคะตะกร้อรุ่นเก่าๆนะคะท่าเล่นสวยงามนะคะ
หลวงพ่อพระมหากำไลไปนะ โม่ระเบิดวันนี้ละแต่ผมก็มองสองทีมพี่นี่แหละแต่เปียกกับสุวัสด์นี่แหละไม่รู้ว่าใครแชมป์แต่ตามสายตาผมนะผมมองว่าสองทีมนั้นเข้าข่าย
แอดมินชอบดูนะคะตะกร้อแบบ
อ่า นี่มองข้ามที่ตะโก้เลยนะนี่ผมมองข้ามเลย
สูงอายุหน่อยอายุเยอะๆหน่อยค่ะ
อ่าพอเห็นตัวตะโก้แล้วเมื่อกี้
เขาเนียนค่ะเล่นเนียน
จิ๊บจิ๊บอ่าจิ๊บจิ๊บเนี่ยแค่นี้ละวันนี้ไอ้ต้าไม่มีฤทธิ์แต่เทื่อผม
สวัสดีคุณประเสริฐนะคะ
ไม่ซ้อมเลยเป็นกรรมการเพิ่งกลับ อ่าขยับมันต้องดูการพร้อมด้วยเอาละตั้งแปดแปดห้า ไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้าย แปดร้อยแปดสิบห้า หมาบวงเยี่ยมจับได้จับได้
เสียดายนะคะช่วงแรก
ลูกเดียวปุ๊บปั๊บเก้าร้อย
ไม่ใช่ว่าเขาทำคะแนนน้อยนะคะแต่ว่า
ขอลูกเดียวขึ้นเก้าร้อย ถ้าแบบนี้ยังไม่ขึ้น
ครึ่งเวลาแรกนะคะมันเหมือน
เอาละเคาะมา
พายุเลยค่ะ
โค้ง
ลมอย่างกับพายุเลย
ตนพายุไปยี่สิบห้านาทีหัวหน้าโอ้โหสิบคะแนนครับแปดเก้าห้า ยังทันยังทันหลักเก้าไม่น่าเกลียดตรงนี้ไปได้ข้างหัวมือสิบห้าแต้ม เอาละเก้าหนึ่งศูนย์ ตอนนี้ยังทัน
ถ้าไม่มีโดนพายุช่วงแรกนะคะ
หมาบวกมือสิบห้าคะแนน
ไปยาวเลยนะคะ
สามสิบวิสุดท้าย
ลมเพิ่งมาหยุด
เก้าสองห้า หมาบวกโอ้โหลมเพิ่งหยุดผู้จบ
ใครที่ ใครที่ดูตั้งแต่ช่วงแรกนะคะจะทราบนะคะ
แม่ มา เออโจไม้งามยามฝันบิ่นนะผู้ชมชุดนี้
ว่าลมเพิ่งมาหยุด
สอง
โดนลมไปครึ่งเวลากว่าค่ะ
ได้ได้ได้โดนลมไปเยอะนะหัวหน้านะฮะวันนี้ไม่โทษใครละผู้ชม อ่าธรรมชาติห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนเตะตะกร้อห้ามไม่ได้ผู้ชมเชื่อผมไหมเอ้า
ตอนนี้เก้าร้อยยี่สิบห้า
โค้งลุงลี ข้างเปล่าสิบหมาเปล่าโจ๊ะ ข้างเปล่าเยี่ยม เอาละดงตั้ง
แอดมินชอบ
เก้า
นาลีค่ะเบอร์หนึ่งเนี่ยท่านิ่ม
สองห้าขยับ
ท่าการเล่นนิ่มนวลค่ะ
หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ ก็ถือว่าเต็มที่นะผู้ชมนะโดนพายุก็ไปโอ้โหไฟจะกลับมาได้สรุปผลการแข่งขันนะครับรอบชิงชนะเลิศประเภทของไข่ของทีมชมรมกีฬาตะกร้อนนทบุรีนะครับทำคะแนนได้เก้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชม เอาละ